ก่อนอื่นก่อนอื่น
ก่อนอื่นแนะนำตัวไหม
ขอเสียงอีกหนึ่งรอบ
เฮ้ยคุณแบบใจดูดิเอาป้ายมาโอ้โห
โอ้ยขอบคุณมากครับมีป้ายด้วย
โอ้
โอเค มาแนะนำตัวกันก่อนไหมฮะเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักพวกเรานะครับ
อ่าได้ครับ
พวกเรามาจาก Love Sick the Series นะครับผม ฝั่งนู้นก่อนเลย
แซมมี่นะคะ หรือน้องแนนปลาคาร์ฟค่ะ
ครับผมชื่อเงินครับเงินเอิ้นนะครับเอิ้น
กัปตันครับ ชื่อ ชื่ออะไรนะ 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 โน่ครับผม
ครับผมไว้ครับ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ ครับ
ค่ะ พายอาค่ะยูริค่ะ
นะฮะขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยที่ร่วมมาเป็นจุดเริ่มต้นของของอะไรฮะ
ของ
โลกของวายด้วยกันมานะอยู่ด้วยกันมาทั้งหมดสิบปีแล้ว
ครับครบรอบสิบปีพอดีฮะ
สิบปีพอดีเลยแต่ว่าดูสิว่าเวลามันทำร้ายอะไรพวกเราไม่ได้เลย ใช่ไหมแซมมี่ ใช่ไหม
ก็มีปวดหลังมีอะไรบ้างค่ะ
มีบ้างเออทุกคนอ่ะแต่ตอนเนี้ยคือด้วยความที่พี่แก่กว่าทุกคนอยู่แล้วอะเนาะ
ครับ
ขอไปพักก่อนแล้วกันนะ
อ๋อไปพักเลยเหรอ
อ๋อ ง่ายๆงี้เลยเหรอพี่
พี่พี่ฝากหน่อยนะ
โอเค
ได้ค่ะได้
พี่ไปเปลี่ยนเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บนึง
เอาชุดมาเปลี่ยนข้างบนนี้ดิพี่ มา เดี๋ยวคุยกันไปด้วยเลย
เดี๋ยวติดเหลืองเลยนะคลิปอะ ครับยังไงก็เดี๋ยวฝากไปที่ไปกับน้องๆ Love Sick นะครับ
โอเค สคริปต์ขึ้นมาโดยที่ก่อนหน้านี้เราไม่รู้ว่าเขาบอกว่าพูดดึงไปเดี๋ยวบอก เพราะงั้นเราจะมาพูดกับแฟนๆทุกคนนะฮะว่ามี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 คำถามไหม
เออ
อยากอะไรนะครับ อยากอะไรนะ
สักซีนหนึ่งไหม
เฮ้ยนี่นี่นี่เรายังไม่ได้พูดคุยกันเลยนะเราจะกลับมาเราจะมาเข้าทรงเข้า
ไม่ เราไม่รู้ว่ามันจะให้เขาจะให้เวลาเรานานแค่ไหน มันมีซีนหนึ่งอะซีนหนึ่งที่ จำไม่ลืมเลยอะ เล่นให้ดูหน่อยไหม ผมรู้ว่าคุณรู้ว่าซีนไหน
ไม่เขาส่งมาขนาดนี้ก็เล่นไปหน่อยแล้วกัน
ไว้ใจไม่ได้เลย
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเขาส่งมาขนาดนี้แล้ว
ไว้ใจอะไร
เอาแบบ
เขาเขียนขนาดนี้แล้ว
เอาให้เหมือน
อ่ะ
เออ ทั้งโทนเสียงและทุกๆอย่าง
เอาเหมือนตอนนั้นเป๊ะๆเลยนะ เมื่อกี้ซ้อมมาแล้ว เมื่อกี้ซ้อมมาแล้ว
ฮะ
ไว้ซ้อมมาแล้ว
ผมก็แก่มาสิบมาสิบกว่าปีจะให้เสียงเหมือนได้ไง
อืมอ่ะลองดูลองดู
ลองดูลองดูดีกว่าแบบนี้ไม่เชื่อ ลองดู
มันมีแต่พี่มันไม่มีผม
อ่ะ
ไม่เราก็ต้องส่งส่งอารมณ์ให้เขาด้วย
ส่ง feeling feeling
feeling เหรอ
อ่ะอ่ะ
ใช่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 
มามาเอาเลยดีกว่า
ไม่แป๊บนึงนะมันคือบทอะไรนะ อะไรนะอะไรนะแสดงแสดงว่าเขามีบทคนเดียวใช่ไหมผมไม่มีใช่ไหม
ไม่ก่อนหน้านั้นน้องพูดอะไรล่ะ
เออ
มีก่อนไง
อยู่ดีจะให้ปุณพูดโพ่งๆขึ้นมาเลยไหมว่า
เออ
ผมอยากมีปุณ
ถ้าอะไรนะถ้าใช่ป่ะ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  เปิดสาวอะไร
ถ้าเราตัดทุกอย่าง
ถ้าเราตัดทุกอย่างอ๋อให้พูดกับเขาด้วยไม่ต้องพูดไปฝั่งนี้เหรอพูดฝั่งนี้เหรอ
อ่า
เออเออถ้าเราตัดทุกอย่างออกไปอะไม่ว่าจะเหตุผลหรือว่าความสำคัญอะไรอะมึงอยากจะมีใครอะ
ผมอยากมีโน่
โอเคนะ
โอเคนะ
โอเคนะโอเคนะ
คือเมื่อกี้เห็นสายตาที่ส่งให้คือแบบ
นี่
เรามีเวลาอีกหนึ่งนาที
อยากดูอะไรคะมีหนึ่งนาที
เรามีเวลาอีกหนึ่งนาทีอ้าว
เนี่ยเขาบอกมีเวลาหนึ่งนาที
เดี๋ยวก่อนเรางั้นก่อนที่เราจะไปนะฮะเรามาพูดพูดถึงแฟนๆสักนิดหนึ่งแล้วกันว่าวันนี้เราอยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่ยังจำพวกเราได้อยู่แล้วก็ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับเราจะเดินทางกันมาเป็นสิบปีแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่ยังคอย
ใช่ครับ
support หรือว่าคอย
ให้กำลังใจ
เอ่อให้กำลังใจแล้วก็เก็บความทรงจำดีๆแบบนี้ไว้ด้วยกันนะครับผมแล้วก็รวมถึงขอบคุณพี่บอยด้วยนะครับที่เชิญพวกเราทั้งห้าคนมาร้องเพลงจริงๆมีเพื่อนอีกมากมายเลยครับจาก
ครับผม
Love Sick The Series ที่วันนี้ไม่ได้มาด้วยกันแต่ว่ายังดีใจครับที่วันนี้เรายังมาร้องเพลงสั่นด้วยกันเนาะจุดเริ่มต้นของทุกอย่างนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคน
เก็บความทรงจำนี้ไว้
มี เก็บความทรงจำดีๆแบบนี้ไว้นะครับผม
ใช่ครับ ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างที่ขอบคุณไม่ได้ก็คือพี่บอยและทีมงานนะครับถ้าไม่มีพี่บอยและทีมงานก็คงไม่มีพวกเราห้าคนในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ เร็วๆนี้
ได้เจอแน่นอน
ตามฟิตเนสอะไรอย่างนี้
ครับผม ก็ได้นะฮะไม่ติด คิดถึงทุกคนนะครับ
น้องพาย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 
ก็ขอบคุณพี่บอยกับพี่นิวและก็ทีมงานทุกๆคนค่ะ ดีใจมากๆที่
น้องพายา
ได้ร้องเพลงกับทุกคนอีกครั้งค่ะ
ยังยังแป๊บนึงให้น้องพูดก่อน
ก็อันนี้ก็คิดว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราเลย ก็ดีใจที่ทุกคนจำได้ค่ะ
ก็ ไอ้ไว้ดีๆ คือ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ทำให้ได้มารู้จักกันขอบคุณซีรีส์เรื่องนี้ขอบคุณทุกๆอย่างเลยแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ยังอยู่ตรงนี้ เราเริ่มต้นมาด้วยกันเนาะก็ เป็นเพื่อนกันไปตลอดและกัน หลังจากนี้ก็จะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอแล้วก็พี่บอยก็เริ่มเริ่มมาก็เดบิวต์มาพร้อมพวกเรา ก็ดีใจค่ะที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตของพี่บอยนะคะแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอกันด้วยโอกาสแบบนี้แบบน้อยมากๆอาจจะมีได้เจอบางคน เป็นประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่แบบกับสองคนเนี้ยแล้วได้มาเจอแล้วได้เขาได้มาเจอกันอีกอะไรเงี้ยเราเราเราดีใจมาก รอรอชมคลิปทำคลิปไว้ด้วยค่ะ ก็ นั่นแหละค่ะถ้าคุณยังจำพวกเราได้แสดงว่าคุณก็สาววายตัวแม่
ขอบคุณนะครับ เก็บความทรงจำดีๆไปด้วยกันแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ
เจอกันใหม่นะครับ เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย